ระดับพรีเซนเตอร์อย่างแจ็คสันหวัง
พูดว่า no umbrella
no umbrella ทางนี้จะตอบ no หรอ ก็ตอบ
อืม
alright
ก็ได้เหมือนกันเรา
ก็ได้
อืม
ออกไปปั๊บยังไม่ทันโดนฝนนะแค่ละอองเท่านั้นน่ะแจบอย่างกับลูกวัวเพิ่งคลอดอ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ
เออ
ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้น
ใช
ตกหนั่กขึ้นแวบใจคิดขึ้นมาได้
เออ
ฉันต้องก้มหน้าเพราะว่าหัวเธอแต่จังหวะที่ก้มหน้าเรารู้สึกมันแวบคิดเข้ามาอีกอันหนึ่ง
โดดอย่างนี้ ว่า
ก้มหน้าไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
หัวล้าน
อ่า
เสร็จปุ๊บก็ไปโรยอีผงดำไฟเบอร์
อ่าอุ้ย
ไว้กลางหัวที่เป็นสีดำแล้วพอโดนน้ำน้ำจะดำใส่หน้าทำไมอะ
ไอ้น้ำมาดิน้ำลงไป
จริงหรือไม่จริงอยากจะเล่าหรือไม่เล่า
เล่าได้
เล่าได้จริงไหมที่คุณเนี่ย ความแตกเรื่องหัวล้านเพราะแจ็คสันหวัง เฮ้ยล้านแตกฉันนึกว่าไปเล่นเกมโชว์หรือว่า
เฮ้ย เราก็นึกว่าเกมโชว์
ยอดขายเทป
เออ
ทำไมไปอีเวนต์
แก เรื่องคืออย่างนี้ วันนั้นไปอีเวนต์เราทำพิธีกร
ครับ
แขกรับเชิญคือแจ็คสันหวังคืองานที่ใหญ่มากอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืมอืม
งานใหญ่มากแล้วเป็นไวรั่ลมากตั้งแต่แจ็คสันหวังมาเมืองไทยแล้ว
ใช
อ่า
แล้วงานนี้คือเวทีแบบใหญ่โตเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าไอคอนสยามอะแก
เขาจัดใหญ่ทุกปี
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มากเสร็จปุ๊บประเด็นมันคืออะไร
ทุกงาน อะไร
ฝนมันตกไง
อ่า
จำได้จำได้ฝน
จำได้ไหมเป็นงาน
อ่า
ตก
ฝนตกที่ทุกคนคือแบบประทับใจงานนั้นมากก็แบบ
เพราะแจ็คสันหวังยังอยู่
แจ็คสันหวังยืนตากฝน
ใช่
เข้าใจป่ะ
โอ้โหซื้อใจป่ะ
เออ
ในห้องพักแจ็คสันหวังหันมาถามนี่ you okay ไหมตากฝน I'm okay no umbrella
No umbrella ด้วย
แจ็คสันพูดว่า no umbrella
โอ้โห
ทางนี้ตากระตุกนิดนึงแต่ถ้าระดับพรีเซนเตอร์อย่างแจ็คสันหวัง
พูดว่า no umbrella
no umbrella ทางนี้จะตอบ no หรอก็ตอบ
อืม
alright
ก็ได้เหมือนกันเราจะแบบ
ก็ได้แต่ตากระตุกนะตากระตุก
เพราะว่าเราเซ็ตผมมา
ตากระตุกรู้สึกว่าวันนั้นเซ็ตผมไปดี
อืม
น่าจะไม่มีอะไร
อืม
ออกไปปั๊บยังไม่ทันโดนฝนนะแค่ละอองเท่านั้นน่ะแจบอย่างกับลูกวัวเพิ่งคลอดอ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ
เออ
ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้น
ใช
ตกหนั่กขึ้น แวบใจคิดขึ้นมาได้
เออ
ฉันต้องก้มหน้าเพราะว่าหัวเธอเปิดปุ๊บแมนจูนะ จีนแมนจูที่ผมไปอยู่ตรงนี้เข้าใจยัง
พื้นที่ตรงนี้อาจจะเยอะขึ้น
เราเลยรู้สึกในใจว่าไม่ได้เราต้อง ก้มหน้าเพราะ
อ่า
อะไร ผมจะได้ไม่เถิก
มันให้มันโดดอย่างนี้
แต่จังหวะที่ก้มหน้าเรารู้สึกมันแวบคิดเข้ามาอีกอันหนึ่ง
ว่า
ก้มหน้าไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ หัวล้านเสร็จปุ๊บก็ไปโรยอีผงดำไฟเบอร์
อ่าอุ้ย
ไว้กลางหัวที่เป็นสีดำแล้วพอโดนน้ำน้ำจะดำใส่หน้าทำไมอะ
ไอ้น้ำมาดิน้ำลงไป อ๋อ
ทันใดนั้นเองพอคิดได้ดังนั้น ต้องก้มหน้าอีกใจคิดไม่ได้ต้องเงย เดี๋ยวเห็นหัวล้าน อยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้เพราะถ้าอีดำๆจะไหลโดนหน้าจะน่าเกลียดกว่าเด
ไม่ได้มันจะดำเลย
ิม เข้าใจปะแล้วความตั้งใจทั้งหมดที่คือทำ firm ว่าสู้ฝนได้อะ จะพ่ายกับน้ำดำของไฟเบอร์เข้าใจเปล่า
<laughs>
แล้วโรยเยอะด้วยเพราะกลัวแจ็คสันหวังเห็นหัวล้านไงแต่ก็ไม่คิดว่าน้ำจะฝนจะตกไ
ไหลอ่ะ
แล้วมันมีไหมมันมีไหมวันนั้นมีแบบน้ำไหลน้ำไหลไหม
ง จับดูก็คลำๆแต่ไม่ได้ไหลลงมาเพราะเราควบคุมมันได้
อ่า อ่า
เพราะเขาอย่างนี้ไง
ใช่ใช่
<laughs> มันเลี้ยงไว้อยู่บนขมับ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
มันก็จะเป็น feel แบบให้มันเป็นผมหน้าข้างหน้าก็ยังโอเคข้างหลังก็จะได้ไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าชะนีก็อายไลเนอร์ก็ไหลเลยนะถ้าห่น้าโดนฝนน่ะ
ใช ก็อยากบอกแจ็คสันหวัง
ว่า
ครั้งหน้าให้ใช้ร่ม
โอเค I want umbrella อย่างนี้ดีกว่า
เพราะแจ็คสันเขากลัวภาพไม่สวยไง
คำให้แฟนคลับ
แล้วแจ็คสันหวังเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะ ก็แฟนคลับอะยังตากฝนเลยทำไมเขาจะไม่ตาก
เราเข้าได้เลยเพราะเราไม่มีแฟนคลับ
ก็ใช่ไงแต่เราอะฟังเขาอะเราก็รู้สึกแบบ
<laughs> เอาละ
เฮ้ยเท่มากอะ
นี่ไง
ทำไมเท่ขนาดเนี้ย
เห็นไหม
นี่คือพูดแบบไม่ออกสื่อด้วยนะเข้าใจความหมายปะคือพูดแบบส่วนตัวข้างหลังอะ
ส่วนตัว
คือเราจะหยุดงานตอนแรกจะพอสงานให้ฝนซาเขาบอกไม่ได้ ก็ในเมื่อแฟนคลับยังตากฝนอย่าง
แฟนคลับเขาตากอยู่ไง
อุ้ยน่ารักจังเลยเขาน่ารักอ่ะ
นั้นน่ะ ทำไมเขาถึงจะไม่ออกไปล่ะ
น่ารักเนาะ
พอฟังแบบนั้นลูกค้าก็เลยอ่ะสู้ แล้วก็เลยเป็น dialogue มาว่า no umbrella เราก็เลยพูดไปว่า yes ทั้งที่ลืมคิดไปว่าหลาน
เออ